เรไดว่าอลังการมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับดรยุยกันทิชาชิมซิริที่เนรมิตฮอลลีวูดแบงกอกจัดเต็มคอนเสิร์ตฮัตชูฮัตสี่สั้นหโดยภายในงานมีประกวดชุดแฟชั่นเดินแบบในธีมชุดสีเขียวป่า,ส,าสัตว์สวนสัตว์พร้อมเปิดบ้านศิลปะอาร์ตบายยุยเฮาชว์ผลงานศิลปะนำผลงานโกอินเตอร์ประเทศปารีสฮ่องกงเวียดนามดูไบคูเวต พร้อมผลงานลูกตาจิบิกอายที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกพร้อมมูลค่าการประมูลกว่า350,000บาทและโชว์ผลงานเพลงล่าสุดว้าวนิวอาริวอล Love is Magic Spell เพลงที่แต่งขึ้นและร้องกับความมั่นใจในลิสต์ทีมในสไตล์ทันสมัยที่มีกลิ่นอายความเป็นตะวันออกและลาตินซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้นำเอาศิลปะมาผสมผสานกับเสียงเพลงและความรักที่เธอตั้งใจบรรจงออกมาในทีมสัตว์ป่าในคอนเสิร์ต EP 6นี้ซึ่งเป็นความตั้งใจที่รังสรรค์ทุกอย่างได้ออกมายัางลงตัวเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่หลายๆคนนะคะมาร่วมแสดงความยินดีในวันเกิดและในคอนเสิร์ต h e a r t to Heart ซีซั่น6ค่ะซึ่งซีซั่นนี้นะคะก็มีทีมเป็นป่านะคะเพราะว่ายุ้ยได้แรงบันดาลใจจากอยู่เขาใหญ่นานนะคะแล้วก็เห็นทุกๆวันได้เห็นภูเขาตลอดเลยนะคะก็เลยทำงานศิละปะชื่อว่าคอเลกชันเขาใหญ่นะคะเป็นเทคนิคการผสมสีซึ่ง งานชิ้นนี้นะคะจะผสมสีให้เหมือนกับต้นไม้กำลังปิวอยู่นะคะเพราะว่าธรรมชาติจะมีลมมาตลอดเลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็เอางานศิละปะคอลเลคชันเขาใหญ่มาโชว์รวมไปถึงคอลเลคชัน Big e y e Advanced l e v e l c คอลเล t ชันนะคะที่ทำให้พี่ซิงนะคะซึ่งผลงานชิ้นนี้นะคะก็จะทำสเปเชียลให้พี่ซิงคนเดียวเท่านั้นและจะไม่ทำให้คนอื่นอีกแล้วนะคะเป็นสเปเชียลในงานวันนี้ค่ะ วันนี้จะมีน้องๆทีมมิรแกนนะคะมาร่วมโชว์กับยุ้ยในทีมประกวดนางงามนะคะเป็นเพลงมงกงนะคะน้องๆก็ขั้นด้านข้างยุ้ยก็เป็นน้องแหม่มมาร่วมร้องเพลงน้องแหม่มร้องเพลงอะไรคะวันนี้วันนี้น้องเพลงโสดโสดค่ะโสดโซดโสดนะคะต้องเน้นว่าโซดโสดนะคะก็เป็นสเปเชียลเกสต์ของยุ้ยนะคะแล้วก็สเปเชียลเกสต์ของยุ้ยก็จะมีคุณเจนแล้วก็ครูวิตามินเอค่ะ กิจกรรมวันนี้ครับมีอะไรบ้างกิจกรรมวันนี้นะคะก็จะให้ทุกคนนะคะเดินโชว์ตัวบนเวทีหลังจากนั้นนะคะก็จะเริ่มโชว์เป็นสเปเชียลโชว์ซึ่งวาดรูปไปด้วยร้องเพลงไปด้วยนะคะเป็นโอเปิ่งซีนค่ะ มากี่เพลงวันนี้มีทั้งหมด16เพลงนะคะทุกๆเพลงมีอะไรตื่นเต้นตลอดมีกินารีนะคะมีพีโอพัตตาแล้วก็มีเพลงสไตล์ใหม่ๆนะคะเป็นสไตล์ป๊อปแดนซนะคะเพลง Love Is Magic Spell นะคะซึ่งเป็นเพลงใหม่ที่ยุวิทำขึ้นและแต่งเองด้วยนะคะเลยที่เป็นขับรอคอยต้องเปไดใช่ใช่ค่ะสนุกสนานทุกเพลงเลยค่ะเต้นๆอยู่นี่คือใกล้หอบแล้วทมีความอลังการข ใช่วันนี้นะคะเค้กก็คือ7ชั้นนะคะเนื่องจากยุ้ยเกิดวันที่7พฤศจิกานะคะเค้กก็ต้อง7ชั้นค่ะค่ะก็สำหรับบอสก้อยนะคะในนามเอ่อพีดีเวทีมิสแกนสปูนครสตูน2025นะคะแล้วก็เป็นเพื่อนรักของพี่ยุ้ยนะคะทุกคอนเสิร์ตทุกซีซันนะคะก้อยก็จะให้การสนับสนุนมาชมแล้วก็ชวนเพื่อนๆเซเลบนะคะมาชมส่วนครั้งนี้ก็พิเศษกว่าทุกๆครั้งนะคะ กอยพาน้องๆนางงามนะคะผู้เข้าประกวดมิสแกนสุลขทนครสตูน2 0 2 5นะคะมาร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์นะคะในช่วงกิจกรรมของคอนเสิร์ตนะคะพร้อมกับพาน้องแมบนะคะมาโชว์บทเพลงพิเศษเนาะพ่ยุ้ยก็น่าจะแจ้งไปแล้วนะคะ<ต>น้องแแม,ะแมนะคะก็เป็นนักร้องนะคะของค่ายเพลงในคนเอนเตอร์เทนเมนต์หนึ่งในผู้เข้าประกวดมิสแกนสุลขทัยศูนนะคะ,คะ <ๆ S 2> ก็ยังไงรอรอชมเสียงเพลงอันไพเราะของ้องแมบนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ วันนี้นะคะก็ยังมีเซอร์ไพรส์เอฟซีของพี่ดอรยุ้ยนะคะโดยนำบัตรเข้าชมรอบไฟนอลนะคะมูลค่าบัตรละห้รกสบ้าบาทถึง100ใบนะคะนำมาแจก f c ในงานนะคะสำหรับใครนะคะร่วมกิจกรรมในงานก็เดี๋ยวรอรุ้นรับบัตรคอนบัตรไฟนอลมแการสุวรคาสตูนนะคะแล้ววันไฟนอลของเรานะคะยังยังมีเซอร์ไพรส์นะคะเป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ ของนักร้องเอาใจวัยรุ่นนะคะอย่างนุกไป,ปนะคะวันนี้บอสก้อยก็มาแจ้งเป็นที่แรกเลยนะคะว่าเราได้ล็อกคิวนะคะนุกไป,ปนะคะนักร้องคนดังของเมืองไทยนะคะที่เอาใจเจนเเจน Y เจนแซนนะคะในวันไฟนอล18ธันวา2องพันนะคะและนอกจากนั้นยังมีเซอร์ไพรส์นะคะมีเซเล็บที่ดรยุ้ยนะคะ,ะ,คะไปร่วมโชว์บทเพลงเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวให้พี่ยุ้ยแจ้งว่าจะโชว์กี่บทเพลงและมีโชว์อะไรบ้างในวันไฟนอลน,นะคะเราจัดขึ้นที่ พอชั้น5เซ็นท่านแจ้งวัฒนะนะคะปักหมุดไว้เลยนะคะไฟนอลมิสแกนสกลตนรในวันที่18ธันวา2567ค่ะ,คะแล้วก็บอสก็อาจจะขออัปเดตอีกนิดนึงนะคะก็คือกิจกรรมการเก็บตัวของมิสแกนสกุนรสตูลน,นะคะก็คือฝากทุกท่านติดตามที่เพจมิสแกนสปุตนทรมิสแกนสตูลน,นะคะมีการเก็บตัวนะคะในวันที่1 5 16 17ธันวาคมนี้และมีการถ่ายโฟโต้ชูตนะคะในวันที่ 28 29, ่9พฤศจิกายนนี้นะคะก็มีกิจกรรมส่วนพอีกมากมายและเรายังเปิดรับผู้เข้าประกวดเพิ่มอีกนะคะ5ท่านสุดท้ายนะคะถ้าใครสนใจก็ติดตามที่หน้าเพจแล้วก็มาสมัครกันได้นะคะบอสก็ยังรับเพิ่มนะคะและเออเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายนอกจากเราได้คนมงแล้วนะคะเรายังจะพาน้องคนมงนะคะไปเก็บตัวที่ค่ายเพลงกันนิชาที่เขาใหญ่นะคะก็อยากให้พี่ยช่วยเออ แนะนํานิดนึงค่ะว่าวันนั้นเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเราจะพาคนมุงไปกูมมิ i n g นะคะก็คือให้เขาเป็นเซเลบริตี้เป็นศิลปินที่ทสมคุณค่าแบบพี่ด็อกเตอร์อยุ้เลยนะคะค่ะที่เขาใหญ่นะคะก็มีสตูนะคะสําหรับเก็บตัวศิลปินนะคะก็สามารถไปเก็บตัวที่นั่นได้รวมไปถึงการทําเพลงนะคะและที่สําคัญนะคะ ศิลปินก็ไม่ต้องเดิน,าดนทางกลับบ้านนะคะเพราะว่าย้ยมีบ้านพักศิลปะอาร์ตบายย้ยเฮาส์นะคะไว้สําหรับรับแขกซึ่งที่นั่นนะคะก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของเขาใหญ่ค่ะสงบนะคะแล้วก็อยู่ดวยอยู่แล้วมีความสุขเชื่อว่าถ้าเกิดศิลปินได้ไปเก็บตัวที่นั่นนะคะก็จะมีสมาธิในการฝึกซ้อมมากๆเลยค่ะใช่ค่ะงานศิลปะของย้ยนะคะอาร์ตบายย้ยเฮาส์นะคะตอนนี้ ก็ได้ทำงานศิลปะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะได้ไปโชว์ที่โรงแรมเพนเดล่าแล้วก็บเกอรี่ควีนเขาใหญ่นะคะเฮือนโคราชแล้วล่าสุดนะคะยุ้ยก็ไปโชว์ที่ปารีสสำหรับเดือนนี้นะคะยุ้ยจะไปโชว์ที่ฮ่องกงปารีสแล้วก็เวียนนาแล้วเดือนกุมภานะคะยุ้ยก็จะมีแผนได้ไปโชว์ที่ดูไบและคูเวตด้วยค่ะรู้สึกดีใจนะคะที่ได้ไดก้าว ขึ้นอีกก้าหนึ่งได้เอางานศิลปะไปโชว์ต่างประเทศให้ต่างชาติได้เห็นแล้วก็มีลูกค้าบางท่านชื่นชอบขอคอนแทคกลับมาด้วยนะคะแล้วก็ต้องบินไปอีกรอบนึงเพื่อไปติดต่องานต่างประเทศค่ะล่าสุดก็มีคุณหนุ่มนะคะติดต่อไว้ที่นิวยอร์กกับเวียดนามด้วยนะคะเริ่มเริ่มหลายประเทศแล้วค่ะใช่ค่ะก็ ยุ้ยตั้งใจนะคะว่ายุ้ยจะสร้างชื่อเสียงแล้วก็ทําผลงานศิลปะให้เนียบแล้วก็แปลกและแตกต่างจากคนอื่นนะคะแล้วก็จะสร้างมูลค่างานศิลปะในอนาคต ให้มีมูลค่าสูงแล้วก็อยากให้เซเล็บทุกคนนะคะเก็บงานของยุย้ยในอนาคตค่ะเพราะว่างานยุ้ยนะคะก็จะกระจายไปหลายๆประเทศแล้วนะคะ,ะก็แบ่งเวลานะคะเพราะว่าอย่างใกล้คอนเสิร์ตนะคะก็จะสแตนบายคิวไว้เลยนะคะสองอาทิตย์จะไม่ไปไหนก็คือจะซ้อมซ้อมซ้อมอย่างเดียวนะคะหลังจากนั้นก็คือจะจัดตารางบินไปต่างประเทศ<ม>แล้วก็เวลาไปโชว์งานก็จะมีการเตรียมตัวหนึ่งอาทิตย์นะคะ จัดเตรียมงานที่จะไปต่างประเทศนะคะดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างเช็คทุกอย่างค่ะ<า>ค่ะ<า>สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ชอบผลงานแนวนี้นะคะก็อยากให้มาร่วมสนุกในงานคอนเสิร h ต r า t ์ดทูฮาร์ดซีซั่ต่อไปนะคะซึ่งซีซั่น7นะคะจะจัดวันที่7มิถุนายนปี2025ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนมางานคอนเสิร์ตท,ที่อยู่ในฮอนี้นะคะมีความสุขไปพร้อมๆกันกับยูด้วยค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งความสุขของยูค่ะโอเคค่ะ